เลย อย่างแรกเลยนะที่ต้องระวังที่อยากจะเตือนคนวันอังคารในเดือนสิงหาคมนี้ก็คือเรื่องของอะไรครับ เรื่องของจิตใจนะครับ ในเดือนนี้คุณจะมีความอ่อนไหวมาก มีความเชื่อใจคนได้ง่ายนะครับ มันจะส่งผลอะไรครับ ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับ ถ้าเราเชื่อคนอื่นมากเกินไปนะครับ โดยที่ไม่เชื่อ ใจตัวเองครับว่าจะต้องลงมือทำตัวเอง ไม่เข้าไปดูปัญหาเอง ไม่เข้าไปเริ่มทำกิจการของตัวเอง หรือทำงานด้วยตัวเองนะครับ เชื่อคนอื่นให้คนอื่นทำให้หรือว่า ให้คนอื่นแนะนำแล้วเราก็ไปปฏิบัติตามโดยที่เราไม่ดูงานของเราเอง หรือไม่ศึกษางานของเราเองอาจจะมีปัญหาได้นั่นเองนะครับ ในเดือนนี้ห้ามเชื่อใจใครโดยเด็ดขาดนะครับ ในเดือนนี้นะ เพราะมีโอกาสอย่างสูงนะที่เราจะถูก มีปัญหาในเรื่องของการงานจากการเชื่อใจคนอื่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครคิดที่จะขยับขยาย